หนังสือพร้อมรบ เพื่อเข้าสู่สงครามฝ่ายวิญญาณ ด้วยความพร้อมและใช้ยุทธภัณฑ์เป็น เจมส์ฟิลิป บทที่หก หมวกเหล็กแห่งความรอด ยุทธภัณฑ์คริสเตียนชิ้นต่อไปคือ หมวกเหล็กแห่งความรอด หรือตามที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่แปดว่า และสวมความหวังที่จะได้ความรอดเป็นหมวกเหล็ก นักอธิบายพระคัมภีร์ได้ชี้ให้เห็นว่าคำกริยา take หรือสวมนั้น มีลักษณะของความหมายว่า receive หรือได้รับนั่นเอง และก็เหมือนกับยุทธภัณฑ์ชิ้นอื่นๆ ที่กล่าวมาแล้ว สิ่งที่เน้นคือการได้รับยุทธภัณฑ์ เป็นของประทานจากพระเจ้าให้แก่ประชากรของพระองค์ อีกครั้งหนึ่งที่เราอ้างอิงตอนหนึ่งในอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้า ซึ่งอธิบายถึงนักรบของพระเจ้า ผู้สวมหมวกเหล็กแห่งความรอด เสมือนผู้รับใช้แห่งการปลดปล่อย สวมและติดอาวุธด้วยความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่จะนำการปลดปล่อยมายังประชากรของพระองค์ นักรบคริสเตียนสวมหมวกเหล็กเช่นเดียวกันนี้ในความหมายของการเป็นผู้ได้รับและเป็นผู้ครอบครองการปลดปล่อย สวมและติดอาวุธอยู่ในชัยชนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นความรอดขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงประทานให้กับเรา นี่คือแนวคิดสำหรับยุทธภัณฑ์ชิ้นนี้ เราจำเป็นต้องสังเกตอีกครั้งหนึ่งถึงความสำคัญของจินตนาการในที่นี้ หมวกเหล็กป้องกันศีรษะและดวงตา ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่ายุทธภัณฑ์คริสเตียนชิ้นนี้เป็นยุทธภัณฑ์สำหรับจิตใจและความคิด ถ้าพูดสั้นๆ ความหมายของมันก็คือ จิตใจที่ถูกครอบครองด้วยความคิดในเรื่องของความรอดอันยิ่งใหญ่ของเราอย่างต่อเนื่อง จะถูกป้องกันไว้ให้ปลอดภัยจากการโจมตีของศัตรู นี่แหละคือข้อสรุปที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เราสามารถตรวจสอบตอนสั้นๆของพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้อยคำที่เต็มด้วยสง่าราศีในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สามว่า ใจแน่วแน่นั้น พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ บุคคลนี้คือผู้ที่สวมหมวกเหล็กของเขาอยู่ เปโตรกล่าวไว้ในจดหมายฝากฉบับแรกของเขาว่า ท่านทั้งหลายจงสงบใจ จงระวังระไวให้ดี หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปด อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดว่า แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้คือหมวกเหล็กแห่งความรอด และเมื่ออาจารย์เปาโลกล่าวตอนต่อไปว่า คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็จงใคร่ครวญดู ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด ก็เหมือนกับบางครั้งเราร้องเพลงที่ว่า ด้วยป้อมปราการแห่งความรอด เราจะยิ้มรับศัตรูทั้งหลายได้ เนื้อหาบทเพลงนี้คือแนวคิดสำหรับยุทธภัณฑ์ชิ้นนี้ เมื่อพูดถึงยุทธภัณฑ์คริสเตียนชิ้นอื่นๆที่พูดมาก่อนหน้านี้ เราจะพบเช่นเดียวกันว่า สิ่งแรกที่เราจะหันความคิดของเราไปที่วิธีของการโจมตีที่เราเผชิญอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อจากนั้นจึงไปยังลักษณะของการจัดเตรียมที่พระเจ้าทรงประทานให้เราสำหรับการโจมตีนี้ ซึ่งเราก็จะมาดูเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสิ่งแรกที่เราคิดคือวิธีในการโจมตีของศัตรูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งหมวกเหล็กแห่งความรอดคือคำตอบจากพระเจ้า และเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าเพื่อป้องกันเราจากการโจมตีของซาตาน แล้วถ้าหมวกเหล็กนั้นสำหรับศีรษะเพื่อป้องกันจิตใจและดวงตาล่ะ เราจำเป็นจะต้องคิดถึงเรื่องนี้เมื่อพูดถึงการโจมตีของศัตรู ประการแรก การโจมตีความคิด บางครั้งในพระคัมภีร์เรียกว่า บางครั้งในพระคัมภีร์เรียกซาตานว่าผู้ทำลาย เนื่องจากบางครั้งดูเหมือนว่าจุดมุ่งหมายของมันคือการทำลายสุขภาพจิตที่ปกติของผู้เชื่อ ตัวอย่างที่น่าสนใจในเรื่องนี้อยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอล เกี่ยวกับกษัตริย์ซาอูล ชายผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ ผู้ที่ตัวสูงกว่าศีรษะและหัวไหล่ของเพื่อนพ้อง เป็นผู้ที่มีชีวิตที่รุ่งเรืองมากและเต็มไปด้วยพระสัญญาจากพระเจ้า แต่โดยการไม่เชื่อฟังได้เปิดประตูให้แก่อิทธิพลของวิญญาณชั่ว และวิญญาณชั่วทั้งหลายที่ทำให้จิตใจและบุคลิกภาพทั้งหมดของเขาว้าวุ่น สับสนอย่างรุนแรง จนกระทั่งเขาได้จบชีวิตลงด้วยการถูกทำลายและความสับสนทางด้านจิตใจ นี่คือบุรุษเป็นแบบอย่างของบุรุษผู้ยอดเยี่ยม ดังที่พระคัมภีร์ได้ชี้ให้เราเห็น ชายหนุ่มท่ามกลางฝูงชน แต่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เราไม่ได้สนใจว่าทำไมหรือมีเหตุผลอะไร เมื่อเราอ่านพบว่าเขากลายเป็นเป้าแห่งการโจมตีของวิญญาณชั่ว และมันรบกวนเขาจนเลอะเลือน เขากลายเป็นบ้า จิตใจไม่ปกติ และนี่คือบุรุษผู้ที่เคยเป็นที่โจทย์ขานว่าพระเจ้าได้สัมผัสจิตใจของเขา เป็นผู้ที่พระเจ้าประทานหัวใจอีกหนึ่งดวงให้แก่เขา เป็นชายที่ได้รับการบังเกิดใหม่จากพระวิญญาณของพระเจ้า แต่คุณก็ได้เห็นแล้วถึงความแตกสลายอันรุนแรงของเขา ตัวอย่างนี้น่าจะเป็นกรณีประวัติศาสตร์และกรณีศึกษาที่น่าสนใจ การอ่านพระธรรมหนึ่งซามูเอลหลายๆบท ทำให้เรามองเห็นความเป็นไปทางด้านจิตใจของเขาที่ถูกทำลายลง และถูกบุกรุกด้วยสภาวะจิตที่ไม่ปกติเข้าสู่ชีวิตของเขา ขออย่าให้เราละเลยเรื่องนี้ ให้เป็นแค่เรื่องโบราณโบราณและธรรมดาธรรมดาที่พยายามจะพรรณนาถึงบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น เพราะปัจจุบันเราเรียกมันว่าอิทธิพลของวิญญาณชั่ว สิ่งนี้คือสิ่งที่วิญญาณชั่วได้ทำมาแล้วและกำลังทำอยู่และสามารถทำต่อคนเราได้ บทก่อนนี้ผมได้พูดถึงจดหมายที่เขียนโดยมิชชันนารีคนหนึ่งเกี่ยวกับประสบการณ์แปลกๆที่เขาได้พบในการออกไปเป็นมิชชันนารีซึ่งทำให้เขารู้สึกถูกกดดันทางจิตใจอย่างมากในฐานะที่เขาเป็นหมอเขาเริ่มรู้สึกจริงๆว่าเขากำลังจะเสียสติหลังจากที่เขาผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วเขาตระหนักว่ามันเป็นอำนาจของวิญญาณชั่วที่โจมตีจิตใจของเขา ในทัศนคติของผมการเกี่ยวพันของเรื่องนี้มันเป็นคนละประเด็นกับเรื่องของคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีจิตใจฟั่นเฟือนเป็นพื้นฐาน ผมไม่ทราบบางคนอาจมีแนวโน้มเป็นไปได้แต่บางคนอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็มีแต่วิญญาณชั่วสามารถโจมตีจิตใจที่มั่นคงและสมดุลได้เช่นกันและถ้าไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ค้นหาและไม่ได้ถูกแสดงออกมาก็จะสามารถทำลายพวกเขาได้ สิ่งนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในประสบการณ์ของคริสเตียนหลายครั้งที่คริสเตียนต้องเข้าโรงพยาบาลบำบัดทางจิตกรุณามองให้ชัดเจนในสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงผมไม่ได้กำลังบอกว่าการมีจิตใจที่สับสนทั้งหมดเป็นงานของวิญญาณชั่วแต่บางครั้งอาจเป็นไปได้และนั่นคือประเด็น ผมไม่ทราบว่าข้ออ้างอิงที่อาจารย์เปาโลพูดถึงในตอนต้นของพระธรรมสองโครินธ์ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ตรงที่ท่านพูดว่าท่านถูกกดดันมากเกินกว่าที่จะวัดได้เหลือกำลังมากจนเกือบหมดหวังจนถึงชีวิตและท่านได้พิพากษาตัวเองว่าถึงตายแล้วแต่ก็ยังไม่ตายผมแน่ใจว่าอาจารย์เปาโลไม่ใช่คนไม่เคยพบกับการโจมตีเหล่านี้ ในจดหมายฝากเล่มเดียวกันนี้มีประเด็นหนึ่งเหมือนกัน ตรงที่ท่านพูดว่าร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนเลยเรามีความลำบากอยู่รอบข้างภายนอกมีการต่อสู้ภายในมีความกลัวสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่ห้า สิ่งนี้เป็นพยานถึงอะไรบ้างไหม เป็นประสบการณ์คริสเตียนที่เกิดขึ้นธรรมดาทั่วไปหรือเป็นเรื่องที่รุนแรง นี่คือสิ่งที่เราสามารถเกิดขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ เหมือนกับที่ผมพูดไปแล้วคุณอาจไม่ทราบว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าต้องมีผู้อ่านบางคนที่รู้ว่าผมกำลังพูดเกี่ยวกับอะไร และบางคนอาจเคยประสบเหตุการณ์นี้มาแล้วนั่นคือการโจมตีที่จิตใจ อย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พันธสัญญาใหม่พูดถึงวิญญาณชั่วที่มีอิทธิพลต่อจิตใจซึ่งอยู่ในเรื่องของความคิดผิดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเทียมเท็จ อาจารย์เปาโลพูดไว้ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่เกี่ยวกับวิญญาณที่ล่อลวงและคำสอนของพวกผีปีศาจและอีกที่หนึ่งกล่าวถึงความเชื่อผิดๆและคำของคนที่โกหก ผู้ที่มีประสบการณ์กับคนที่ถูกล่อลวงโดยคำสอนเทียมเท็จมักจะไม่สงสัยว่ามีบางสิ่งเกี่ยวกับวิญญาณชั่วในเรื่องความหัวแข็งและความคลั่งไคล้ในสิ่งที่พวกเขายึดถือ และโฆษณาความเชื่อของพวกเขาและนี่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดว่าเราจะปลอดภัยและจะไม่ถูกกระทบกระเทือน ถ้าไม่มีอะไรพระเยซูคงไม่ตรัสเอาไว้ว่าระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง ด้วยว่าจะมีหลายคนมา แต่อ้างนามของเราว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์ เขาจะให้คนเป็นอันมากหลงไป แมทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่ถึงห้า วิธีนี้เป็นการโจมตีที่จิตใจไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจที่ผิดปกติ แต่เป็นการนำคนให้หลงไปอย่างสุดขั้วทีเดียว และไม่ต้องสงสัยเลยว่าปัจจุบันนี้มีความคิดผิดเพี้ยนมากมาย ไม่เพียงแต่ในขอบเขตของฝ่ายจิตวิญญาณ หรือในขอบเขตของพระคัมภีร์ แต่ในขอบเขตที่มักจะไม่ได้สัมพันธ์กับพระคัมภีร์ หรือกับพวกเทียมเท็จ ซึ่งอยู่ในขอบเขตที่อันตรายที่เกี่ยวกับวิญญาณชั่ว และเป็นความหายนะต่อชีวิตของมนุษย์ ตัวอย่างเช่น ให้เราคิดถึงเรื่องของการล้างสมองที่ใช้กันอยู่ในบางส่วนของโลก ในปัจจุบันอย่างเช่นในประเทศจีนคอมมิวนิสต์ ถ้าใครได้อ่านเรื่องการล้างสมองผู้เชื่อในประเทศจีนแล้วล่ะก็ มันจะทำให้เขาขนหัวลุกชันเลยทีเดียว และทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า ผมจะยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผม คุณอาจจะเคยอ่านเรื่องของเจฟฟรีย์บลูที่ติดคุกเป็นเวลา สามสิบสอง เดือน ในคุกคอมมิวนิสต์เมืองจุงกิง ตอนที่เขาถูกล้างสมอง เขาไม่ได้พูดถึงสิ่งนี้ในหนังสือของเขา แต่ต่อมาเขาเล่าให้เพื่อนฟังว่า เป็นเวลา หก เดือนและมากกว่านั้น หลังจากที่ออกจากคุกในจุงกิง เขาไม่สามารถอธิษฐาน คำอธิษฐานของพระเยซูอย่างมีความหมายได้ จิตใจของเขาถูกตีจนบอบช้ำและงุนงง ไม่รู้สึกรู้สาอะไร มีการกระทำบางสิ่งบางอย่างกับเขา นั่นคือการโจมตีที่จิตใจ เราอาจนึกถึงความตื่นเต้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อวิลเลียม ชาเจน ได้ผลิตหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งชื่อว่า Battle of the Mind สงครามสำหรับจิตใจ และมีคำตำหนิที่กล่าวหาแง่มุมบางอย่างในวิธีการของพวกอีแวนเจลิสติกในคริสตจักร ซึ่งคนที่ตำหนินั้นมีสิทธิ์ทำได้ เพราะว่า เพราะเห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในคริสตจักรก็ไม่ถูกต้อง นี่คือเรื่องจริงที่เข้ามาเกี่ยวข้องในปัจจุบันนี้ ในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่ง เราอ่านพบถึงความตั้งใจของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่จะกักตัวคนหนุ่มเหล่านั้นไว้ล้างสมอง กำหนดกฎเกณฑ์ให้พวกเขา และทำให้พวกเขาเป็นไปตามแบบที่ต้องการ นี่คือสิ่งที่เป็นหัวข้อสำคัญในปัจจุบันนี้ ในประเทศของเรา เวลานี้ใช้กำลังอำนาจเพื่อล้างสมองคนในยุคนี้ทั้งหมด มันเป็นเรื่องซ้ำซากที่จะพูดว่า ตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมทั้งหลายที่ผุดขึ้นมาและถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ไร้เมตตาและขาดคุณธรรม เพื่อชี้นำคนรุ่นหนุ่มสาวที่มีเงินทองมากกว่าคนหนุ่มสาวรุ่นก่อนๆที่เคยมีมา มันเป็นสนามของการหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยธุรกิจที่น่าสนใจ เช่น เพลงป๊อป อุตสาหกรรมเทป ซึ่งมีเป็นล้านๆที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อการนี้ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยทักษะ เป็นการล้างสมองที่ไร้เมตตา และปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม เพื่อผลักดันเข้าสู่จิตใจของคนเราได้ เป็นการโจมตีด้านจิตใจ มีหลายสิ่งที่เขียนเอาไว้ อย่างเช่น เกี่ยวกับการโฆษณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโฆษณาที่อ่อนเกินที่จะกระตุ้นความรู้สึก และผลกระทบของมันที่มีต่อคนโดยเขาไม่รู้สึกตัว เราสามารถเรียกคนยุคนี้ได้จริงๆว่าเป็นคนยุคที่ถูกชี้นำ ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ก็คือการโจมตีด้านจิตใจที่มีอยู่อย่างดาษดื่น กลุ่มการค้า กลุ่มวัฒนธรรม ให้เราดูผลกระทบอันใหญ่หลวงของการดูโทรทัศน์ที่มีต่อความคิดของประเทศชาติ คุณทราบไหมว่าบริเตนใหญ่ อังกฤษ เวลส์ และสกอตแลนด์ เป็นที่เลื่องลือในยุโรปเกี่ยวกับการเป็นอยู่ของคนที่มีจิตใจสกปรกมากที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ นั่นคือสิ่งที่ชาวต่างชาติพูดกระฉ่อนเกี่ยวกับบริเตนใหญ่ แต่ชาวบริเตนเองไม่ทราบเรื่องนี้ พวกเขาถูกกระทำอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว จิตใจของพวกเขากำลังถูกชี้นำ นี่เป็นความจริงที่น่ากลัวและอันตราย น่าขนพองสยองเกล้า และสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นผลกระทบจากความคิดที่ผิด ในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราจำเป็นต้องรับรู้ถึงแนวโน้มเหล่านี้ ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เรามีหน้าที่ในการอนุญาตให้จิตใจของเราได้รับอิทธิพลจากการอ่านสิ่งที่ดี และถูกต้องในทางของคริสเตียน เราควรอ่าน The Screwtape Letter จดหมายจาก Screwtape และบทต่อเนื่องของ Screwtape Proposes a Toast เสนอให้มีการดื่มอวยพรที่ Screwtape ที่เขียนโดย ซี เอส Lewis อ่านข้อเขียนสั้นๆของลูอิสเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเรียนรู้ว่าความคิดของคนในประเทศที่กำลังถูกทำลายลงอย่างเงียบๆและโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้อย่างไร ผมกล่าวถึงซาเจนและหนังสือของเขาสงครามสำหรับจิตใจ ดอกเตอร์มาร์ตินลอยด์โจนได้เขียนหนังสือเล่มเล็กขึ้นเพื่อตอบข้อสรุปของหนังสือเล่มนั้นโดยใช้ชื่อว่า Conversion Psychological or Spiritual การกลับใจใหม่เรื่องจิตวิทยาหรือเรื่องจิตวิญญาณ เป็นหนังสือที่เราควรจะอ่านและจดจำถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดไว้ว่าเทพผู้ครอบครองโลกนี้ได้ทำให้จิตใจของผู้ที่ไม่เชื่อมืดบอด ดีล่ะ ถ้าเทพผู้ครอบครองแห่งโลกนี้สามารถทำให้จิตใจของพวกที่ไม่เชื่อมืดบอดได้ มันจะไม่สามารถล้างสมองให้จิตใจของคนเหล่านั้นเชื่อได้เชียวหรือ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึง สงครามสำหรับจิตใจ สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะยอมหรือไม่ก็ตาม อ่านหนังสือหรือไม่ได้อ่าน ศัตรูจะพยายามใช้ทุกวิถีทางที่จะเอาชนะจิตใจของเรา แม้ถ้าจิตใจของเราถูกยึดกุมไว้ด้วยการสะสมสิ่งที่โฆษณา เราก็ไม่ใช่ตัวเราเองอีกต่อไปแล้ว เราไม่ใช่คนที่มีเสรีภาพ เราถูกจับเอาไว้แล้ว และมีการโจมตีที่จิตใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ความคิดของเราใช้การไม่ได้ และเป็นสาเหตุให้เราปล่อยจิตใจให้ขึ้นกับอารมณ์หรือความไร้เหตุผล บางคนที่คุ้นเคยอยู่กับความคิดประเภทนี้ จะรู้ว่ามีความคลั่งไคล้ในเรื่องเหลวไหล เป็นความคลั่งไคล้ตามสมัยนิยมที่พบในการเขียนหนังสือในปัจจุบัน และในภาพยนตร์ต่างๆด้วย ดังที่อัครทูตได้กล่าวไว้ว่า จงอย่างโง่เขลา แต่จงเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าเป็นอย่างไร มีการอธิบายการโจมตีอันหลากหลายเหล่านี้ในลักษณะของข้อเท็จจริงที่ว่า จิตใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เพื่อทำหน้าที่ในชีวิตของคริสเตียน การทำให้จิตใจอ่อนแอและเสียหายจะลดศักยภาพของจิตใจลง ทำให้วิญญาณชั่วมีชัยชนะเหนือจิตใจได้ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปจะช่วยชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ของการโจมตี และในสิ่งที่คาดว่าจะถูกโจมตีได้ เหล่านี้เป็นเพียงบางเรื่องที่อาจไม่ใช่ทั้งหมด แต่เป็นกระจกสะท้อนสถานการณ์นี้ให้เห็นได้ชัดเจน เอาล่ะ อาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงรับหมวกเหล็กแห่งความรอด หมวกเหล็กที่จะป้องกันจิตใจของเรา และรักษาการมองเห็นที่ชัดเจนเอาไว้ และในทัศนะที่ผมเพิ่งจะกล่าวไปนั้น สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ได้ หมวกเหล็กที่จะป้องกันจิตใจและรักษาการมองเห็นที่ชัดเจนเมื่อเรามองดูโลกนี้ ดังที่ผมกล่าวไว้ในตอนต้นของบทนี้ว่า จิตใจที่ถูกครอบครองด้วยความคิดเรื่องของความรอดของเราอย่างต่อเนื่อง จะถูกป้องกันไว้ให้ปลอดภัยจากการโจมตีของศัตรู ใช่แล้ว คุณคงพูดว่าใช่ มันง่ายและชัดเจนพอ แต่คำตอบนี้มันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ โอ้ คุณคงทราบดีว่าเรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก เพราะมีความล้ำลึกในความเป็นนิรันดร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ ในความเป็นจริง เรื่องความรอดคือจุดที่จะถูกโจมตีบ่อยที่สุดในความคิดของเรา เนื่องจากบ่อยครั้งที่เราผู้เชื่อคิดว่าเรากำลังคิดถึงความรอดอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่ในความเป็นจริงนั้นเรากลับไม่ได้กำลังคิดเช่นนั้นเลย สิ่งที่เรากำลังคิดก็คือ เรากำลังถูกครอบงำด้วยสภาพด้วยท่าทีฝ่ายจิตวิญญาณของเราเอง เรากำลังอยู่ในภาวะจิตวิสัย เรากำลังคิดถึงตัวเองมากไป และบางครั้งเราก็สนใจตัวเองมากเกินไปเช่นกัน คริสเตียนเองมักจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ พวกเขาเชื่อไปเองว่าได้รับสิ่งที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว โดยพระวจนะและโดยการอธิษฐาน แต่ตลอดเวลาความจริงก็คือพวกเขาเพียงแค่กำลังสนใจตัวเอง คริสเตียนบางคนไม่เคยสามารถจะหนีจากตัวเองได้เลยจริงๆ การเป็นอยู่จริงฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมทิศทางไปสู่สภาพฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง พวกเขาไม่ได้คิดถึงความรอดอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกเขาเพียงแต่คิดถึงประสบการณ์ของเขาที่เกี่ยวข้องกับความรอดอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกเขาวกกลับไปสู่ภายในของตัวเอง พวกเขาจดจ่ออยู่ในวิญญาณจิตของเขาเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คริสเตียนจำนวนมากมีชีวิตที่หนักหนาสาหัส พวกเขาถูกครอบครอง พวกเขากำลังค้นหาและตรวจสอบสภาพในฝ่ายจิตวิญญาณของตนอยู่ตลอดเวลา คุณรู้จักเนื้อร้องของบทเพลงสรรเสริญที่ไพเราะมากบทหนึ่งไหม วันอันซื่อสัตย์ได้จบลงแล้วหรือ เนื้อเพลงตอนหนึ่งมีว่า แล้วสิ่งที่ดียอดเยี่ยมแห่งสวรรค์ก็ได้เผยออกในแสงดาวอันอ่อนโยน จากโลกมากมายเหลือคณานับที่ไม่รู้จัก แล้วมนุษย์ก็มองดูด้วยความพิศวงและลืมตัวตนที่เห็นแก่ตัว เพราะความชื่นชมในความงดงามที่ไม่ใช่ของตนเอง เอาล่ะ ตอนนี้ความปลอดภัยและความรอดสำหรับบางคน ชัยชนะสำหรับบางคนก็พร้อมอยู่ที่นี่แล้ว ขอให้เราลืมความเป็นตัวตนที่เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวในฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง ความเห็นแก่ตัวแบบคริสเตียน เนื่องจากเรื่องจิตวิญญาณนั้นเป็นเรื่องของการถูกครอบครอง และพวกเขาจำเป็นต้องตายต่อการถูกครอบครองด้วยตัวเอง และสภาพฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง การถูกครอบครองโดยพระคริสต์ต้องเข้าแทนที่การถูกครอบครองด้วยความบริสุทธิ์และด้วยตัวเอง ที่การค้นหาที่ล้ำลึกของจิตใจและหัวใจของเรา การวิเคราะห์ตัวเองทางจิตวิทยา และการวิเคราะห์กันและกัน เราไม่สมควรทำสิ่งเหล่านี้ในสงครามของคริสเตียน ถ้าเราต้องการรักษาจิตใจไว้ไม่ให้มัวหมอง มันเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หลายต่อหลายครั้งที่เราต้องข้องเกี่ยวกับคนซึ่งปัญหาใหญ่ของเขาคือการถูกครอบครองด้วยสภาพจิตวิญญาณของตัวเองมากเกินไป พวกเขาไม่เคยปล่อยมันไป สำหรับพวกเขาไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่าลมสดชื่นที่พัดผ่านเข้ามาในประสบการณ์ของตัวเอง และพัดเอาความคิดไม่ดี การคิดถึงตัวเองมากเกินไป และการคิดเข้าหาตัวเองไปเสีย พระเจ้าตรัสว่าจงเงยหน้าขึ้น จงเงยหน้าขึ้น ด้วยวิธีตรงกันข้าม เราจะมาดูประสบการณ์ของอัครทูตยอห์นที่เกาะปัสมอส อะไรที่มาถึงเขาและกลายเป็นหมวกเหล็กในเวลาสำคัญสำคัญเช่นนั้น มันเป็นเพียงการรับรู้ถึงพระคริสต์ รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองสูงสุด และทรงเป็นความสว่างของพระคริสต์ เป็นผู้ดำรงชีวิตอยู่ เราได้ตายแล้ว แต่นี่แน่ เราก็ดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระสุรเสียงของพระองค์ดุจเสียงน้ำมากหลาย การสรรเสริญมีแด่พระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชน นี่คือลำดับชั้น คุณจะเห็นความเป็นจริงที่สมบูรณ์ทั้งในความกว้าง ความยาว และความลึก ผมทราบว่าที่จริงแล้ว เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในจิตใจชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ผมกำลังพูดถึงคนเหล่านั้นที่ลืมเรื่องลำดับชั้นที่แท้จริงไปจนหมดสิ้น การคิดที่เป็นจริงต้องกลายเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่อยู่ในเรา เป็นนิสัยที่ต้องมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นความจริงที่จริงแท้แน่นอน เป็นความจริงและพระสิริแห่งพระกิตติคุณเท่านั้นที่จะต้องเข้ามาแทนที่ลักษณะเนื้อหนังที่เป็นธรรมชาติของเรา นั่นหมายความว่าเราต้องดำเนินชีวิตที่ได้ขอยืมมา เข้าไปกับการสำแดงชีวิตคริสเตียนในพระคริสต์ที่ได้รับมาอย่างสัตย์ซื่อ นี่คือการทดสอบที่ดี ในหนังสือบทเพลงนมัสการเล่มใดก็ตาม จะมีบทเพลงนมัสการที่แตกต่างกันอยู่สองประเภทหลักๆ คือ ประเภทที่แสดงถึงพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และของพระเยซูคริสต์พระบุตร และกล่าวถึงบทเพลงสรรเสริญพระราชกิจอันยิ่งใหญ่บนกางเขน และชัยชนะของพระองค์ในการเป็นขึ้นจากความตาย บทเพลงนมัสการอีกประเภทหนึ่ง เป็นเนื้อเพลงที่เน้นถึงประสบการณ์ในชีวิต หมายความว่าเป็นบทเพลงสรรเสริญที่พูดถึงสิ่งที่ผมรู้สึก และสิ่งที่ผมมีประสบการณ์มา เป็นสภาพฝ่ายจิตวิญญาณของผมเอง เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะบอกว่าทั้งสองส่วนที่อยู่ภายในจิตใจ และที่เป็นจริงมีส่วนสำคัญอยู่ในชีวิตคริสเตียน แต่มีส่วนที่อยู่ภายในใจลุกไล่ขึ้นมาแทนที่ความเป็นจริงและเข้ามาครอบครอง ถ้าเป็นเช่นนั้นก็มีบางสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราแน่นอน เราถูกครอบครองด้วยประสบการณ์ฝ่ายจิตวิญญาณ และเรื่องนี้เป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงของกลุ่มที่เน้นความบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มุ่งเน้นความสนใจไปที่เรื่องความบริสุทธิ์เท่านั้น ผมทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความสมดุล ให้เราคิดถึงบทเพลงนมัสการที่ยิ่งใหญ่บทหนึ่งของลูเทอร์ในสมัยปฏิรูปศาสนา ที่ชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการ ซึ่งเนื้อหามีลักษณะเป็นจริง ป้อมปราการอันปลอดภัยของพระเจ้าของเราทรงสงบนิ่ง เป็นการพูดถึงประสบการณ์ของเขา แต่การเน้นตรงนี้เป็นการแสดงออกมาภายนอกและขึ้นไปสู่เบื้องบนต่อพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นสภาพแวดล้อมที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ความรู้สึกของเรา ไม่ใช่ความต้องการหรือความปรารถนาของเรา หรือไม่ใช่ความใฝ่ฝันของเรา คุณมองเห็นประเด็นที่ผมพูดไหม การคิดถึงสิ่งที่ผิดนำความพ่ายแพ้มาสู่ชีวิตคริสเตียน นี่จึงเป็นเพียงเหตุผลง่ายๆที่ว่าทำไมผู้เชื่อบางคนไม่เคยออกมาจากบทบาทในฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเองได้ พวกเขาถูกครอบครองมากจนเกินไป พวกเขาสนใจตัวเองมากจนเกินไป พวกเขาจะต้องตายต่อการถูกครอบครองนี้และเพ่งมองที่พระคริสต์ เรื่องนี้มีความหมายอย่างไรในทางปฏิบัติ ผมพยายามแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ทุกวันเราต้องเห็นในจุดที่เริ่มต้นที่ว่าความคิดตามธรรมชาติทั้งหมด หลักการพิจารณาตามธรรมชาติ ทัศนะตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเนื้อหาของชีวิตตามธรรมชาตินั้น แท้จริงแล้วก็คือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จะต้องถูกผลักดันถอยออกไป จากพรมแดนแห่งจิตใจของเรา และอนุญาตให้ชีวิตใหม่เข้ามาครอบครองแทน ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ ก็ขอจงใคร่ครวญดู ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด นี่คือวิธีการฝึกฝนในทางปฏิบัติ สองสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นคือ มุมมองของความคิดและเฝ้าคิดทบทวนถึงสภาพจิตวิญญาณของคุณเอง และผลก็คือ คุณช่างไม่พึงพอใจไปเสียหมด และนี่คงเป็นความจริง หรือไม่ก็โดยพระคุณของพระเจ้า คุณจะสวมหมวกเหล็กแห่งความรอด และให้จิตใจของคุณถูกครอบครองด้วยฤทธิ์อำนาจของสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะนำมาถึง เช่น สวรรค์ และแทนที่จะคิดถึงแต่ความต้องการ ความหิวกระหาย และความใฝ่ฝันของคุณ คุณจะคิดถึงพระคริสต์ในความเป็นกษัตริย์ผู้ครอบครองสูงสุด และในพระสิริของพระองค์ และสิ่งนั้นจะก่อให้เกิดบางอย่างขึ้นในตัวคุณ เนื่องจากการคิดลักษณะนี้ไม่เหมือนความคิดประเภทอื่นๆ มันเป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงในความหมายฝ่ายวิญญาณ มันจะสร้างบรรยากาศใหม่ขึ้นในจิตใจของคุณ คุณเข้าประเด็นของผมไหม ผมพูดอย่างตรงไปตรงมา สรุปใจความสำคัญของเรื่องทั้งหมดว่า ถ้าเราสัตย์ซื่อและนั่งลงสำรวจธาตุแท้ของชีวิตแห่งการอธิษฐานของเรา นี่เป็นตัวอย่างนะ เราจะพบว่าเราถูกครอบงำด้วยสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวฉันมากแค่ไหน เรื่องจิตวิญญาณของฉัน ความก้าวหน้าฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน ความกระหายฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน ความใฝ่ฝันฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน ความต้องการฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน ฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน งั้นหรือ บางคนไม่สามารถหลีกหนีให้พ้นจากตัวเองได้เลย พวกเขาถูกพันธนาการอยู่กับฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง แทบจะไม่ประหลาดใจเลย เมื่อครั้งหนึ่งที่มีคนพูดกับผมว่า คนแบบนั้นคงเป็นคริสเตียนที่อ่อนแอเอามากๆ พวกเขาสมควรที่จะอ่อนแอ การกระทำแบบนี้คือคิดแต่ตัวฉัน พวกเขาเกิดผลน้อยมาก ยิ่งเจาะลึกลงไปในชีวิตส่วนตัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะได้รับความพึงพอใจที่ลดน้อยถอยลงมากเท่านั้น ช่างเป็นความสับสนอะไรเช่นนั้นที่เข้าสู่ฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขา อาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็ก คิดถึงความรอดอันยิ่งใหญ่ของคุณ คิดถึงพระสิริและความมหัศจรรย์แห่งการให้อภัยของพระเจ้า คิดถึงความล้ำลึกของความรักแห่งการคืนดีกับพระเจ้า เกาะกุมไปด้วยความบาปทั้งมวลของโลกนี้บนกางเขนแห่งการสิ้นพระชนม์ บทขยี้มัน ทำลายมัน แล้วมนุษย์ก็มองดูด้วยความพิศวง และลืมตัวตนที่เห็นแก่ตัว เพราะความชื่นชมในความงดงามที่ไม่ใช่ของตัวเอง โอ้ การปลดปล่อยนี้ก็คือการหยุดคิดถึงตัวเองสักครู่หนึ่ง คิดถึงความยิ่งใหญ่ของความล้ำลึกในการบังเกิดใหม่ คิดถึงตำแหน่งของเราในพระคริสต์ คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง คิดถึงสิ่งที่อัศจรรย์ของความหมายที่ว่า ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว คิดดูสิ คนใหม่ และคิดถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึงผู้เชื่อ ในฐานะที่ได้แต่งงานกับพระองค์ผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ชีวิตสมรสแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ มันน่าตื่นเต้นมาก ไม่ใช่ชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย พลังของการเป็นขึ้นมาจากความตาย และเราเชื่อมต่ออยู่กับพลังนี้ คิดถึงสิ่งนี้สิ และคิดถึงความอัศจรรย์ของการถูกเรียกว่าบุตรชายและบุตรสาวของพระเจ้า จงคิดดูเถิด พระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่ง คิดถึงสิ่งที่เราจะเป็น นั่นเป็นสิ่งที่มาของความหวังแห่งความรอด คุณเข้าใจไหม หมวกเหล็กจะป้องกันดวงตาเท่าๆกับป้องกันศีรษะและรักษาการมองของเราให้ชัดเจน ดังนั้นเราจึงมองไปข้างหน้าได้ และดังที่เราทราบทุกตอนในพันธสัญญาใหม่ได้พูดถึงความหวังอันเป็นพระพรที่เป็นสิ่งดลใจในการดำเนินชีวิตที่แน่วแน่และบริสุทธิ์ บทเพลงแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายอันยิ่งใหญ่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบแปดจบลงที่ว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าท่านจงตั้งมั่นอยู่อย่าหวั่นไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา คุณเห็นแบบแผนนี้ไหมสวมหมวกเหล็กของคุณและคุณจะยืนหยัดมั่นคงได้คุณรู้จักเนื้อร้องบทเพลงนมัสการนี้ไหมพระสิรินิรันดร์เรืองแสงอยู่แต่ไกลอันเป็นความหวังของความหมายอันอ่อนล้าดังนั้นจงเฝ้ามองปรนนิบัติและทำสงครามและแล้วจะได้พักสงบชั่วนิรันดร์ พระสิรินิรันดร์เรืองแสงอยู่แต่ไกล จับตามองสิ่งที่คุณจะเป็นอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณนั่นจะทำให้คุณมั่นคงนั่นจะรักษาจิตใจของคุณไว้นั่นจะป้องกันดวงตาของคุณสิ่งนี้จะกระทำบางอย่างให้เกิดขึ้นกับคุณและถ้ามีอะไรที่คุณอยากจะพูดถึงผู้เขียนพันธสัญญาใหม่ก็คงจะเป็นความจริงที่ว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในโลกนี้ด้วยความรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ถูกต้อง แต่ก็ง่ายที่จะมองเห็นความจงรักภักดีของพวกเขาอยู่กับเรื่องอื่นอีกด้วยพวกเขาเป็นนักเดินทางและคนแปลกหน้าบนโลกนี้พวกเขาอาศัยอยู่ชั่วคราวเป็นเพียงผู้พำนักในที่พักชั่วคราวในโลกนี้ ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่หลักข้อเชื่อของผู้อ่อนแอที่ชอบหลีกหนีแต่มันเป็นความจริงที่เรานำไปปฏิบัติได้เมื่อมีการเข้าใจอย่างถูกต้องแล้ว หมวกเหล็กของผมรักษาดวงตาให้สดใส รักษาการมองเห็นของผมให้ชัดเจนเพื่อว่าผมจะสามารถมองเห็นความจริงนี้ได้และตราบใดที่สายตาของผมมองอยู่ที่ความจริงนี้ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ด้วยดี กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์สามารถล้างสมองผมได้แต่ผมจะมองเห็นบางสิ่งที่เขามองไม่เห็นและทุกอย่างจะดีเองจงรับหมวกแห่งความรอดไปสวมและขอพระเจ้าอวยพระพร